Too fast, too furious. I'm too fast for y'all, man.
Red brain, switch lanes when the nigga stomp the gas. Ditching motherfucker shit and
วันนี้นะครับจะมารีวิวท่อนะครับ ท่อแทนพักเรียกว่าท่อแทนพักนะฮะครับเรามาดูตะเข็บรอยเชื่อมกันนะครับ นี่เป็นพักนะครับรอยเชื่อมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่นะครับตัวนี้ถอดเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งเส้นนะครับเป็นท่อแค่เราถอดพักออกนะครับ ก็ถอดพักเดิมออกแล้วก็ใส่พักนี้แทนแล้วก็ตัวนี้เป็นท่อนปลายนะครับ เราจะเป็นท่อออกที่เดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใส่ยังไงครับ ครับเมื่อเรามุดเข้ามาใต้ท้องรถนะครับเนี่ยท้องรถแล้วนะครับ จะเห็นท่อนะครับ นี่คือหน้าแปลนท่อเดิมนะครับหน้าแปลนพักเดิมนะครับ นี่เป็นพักนะครับ แล้วก็ไปออกนู่นครับ ออกไปนะครับ ก็ตามไปครับนี่เป็นท่อเดิมนะครับรถนี้เป็นรถเดิมนะครับ ครับเราเริ่มมาถอดกันนะครับ ถอดน็อตนี้ออกก่อนนะครับ ออกมาแล้วนะครับ พักเดิมฮะนี่ครับ พักเดิม จะเป็นใบใหญ่หนักด้วยนะครับนี่เป็นพักใหม่เดี๋ยวเราไปใส่กันครับ เดี๋ยวจะติดฟังเสียงให้ดูนะฮะหลังจากใส่เสร็จแล้วนะครับเราได้ทำการติดตั้งเสร็จไปแล้วนะฮะเรามาดูกันนะครับว่างานจะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันเลยนะฮะนะครับ ไปดูพักนะครับ พักอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับไอ้หูยึด ก็ตามนี้เลยนะครับ ได้ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ ออกทรงเดิมท้ายเดิมนะครับท่อเดิมที่ถอดออกนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับ แต่เราไม่สามารถเร่งให้ฟังได้นะครับ เนื่องจากอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับสตาร์ทให้ฟังเสียงคร่าวๆนะครับนะครับ เสียงเหมือนเดิมเสียงก็ต่างจากเดิมไหมนะครับ ก็ทุ้มๆทุ้มกว่าเดิมอยู่นะครับ เสียงออกทุ้มๆนะครับหนักกว่าเดิมนะครับ เสียงนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ เสียงก็ดังนิ่มดังพอกว่าเดิมนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ